ใครกำลังมีปัญหารูขุมขนกว้าง หน้ามัน ผิวหน้าไม่เรียบเนียน ห้ามพลาด เพราะวันนี้มนมีวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้มาฝาก สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกก็คือ กาแฟสำเร็จรูปแบบนี้ ต่อมาก็คือมะนาว และสุดท้ายก็คือ น้ำผึ้ง สำหรับวิธีการทำนะคะ ขั้นแรกให้เราตักกาแฟใส่ลงไปในถ้วย สอง ช้อนชา นี่นะคะ ตักแล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำผึ้งลงไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ ตักแล้วก็ใส่ลงไปในกาแฟที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ นี่สำหรับวันนี้นะคะ มนก็จะใส่ลงไป สาม ช้อนชาแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วต่อมาเราก็จะทำการหั่นมะนาวออกมาหนึ่งซีกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหั่นออกมาเลยนะคะ พอได้มะนาวมาแล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปอีกหนึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะบีบใส่ช้อนแล้วก็เติมลงไป จากนั้นเราก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะถ้ารู้สึกว่าเหนียวเกินไปนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากสูตรนี้เราใช้น้ำผึ้งและน้ำเปล่านะคะ พยายามบี้ให้ตัวกาแฟละลายนิดนึงนะคะทุกคน พอละลายดีแล้วก็จะได้เนื้อข้นๆพอดีแบบนี้ค่ะ เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะทุกคน สรรพคุณของกาแฟจะช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิว ทำให้ผิวอ่อนเยาว์ ช่วยดีท็อกซ์ผิวหน้าให้ขาวใส มะนาวจะอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยทำให้ผิวหน้าขาวสว่างสดใส และยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้อีกด้วย ส่วนน้ำผึ้งจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื่น ทำให้ผิวเนียนนุ่ม ทำให้ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์ รักษาสิวอักเสบ ลดความหมองคล้ำ ลดริ้วรอยให้จางลงสำหรับวิธีการใช้สูตรนี้เพียงแค่เรานำมาทาให้ทั่วผิวหน้า โดยเฉพาะบริเวณที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง มีปัญหาผิวหน้าไม่เรียบเนียน ให้เราทาลงไปทั่วๆและหนาๆได้เลยนะคะ เพื่อให้สารอาหารต่างๆ ซึมลงสู่ผิวหน้าของเราได้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะบริเวณหน้าแก้มของเรานะคะ สูตรนี้สามารถทำได้เป็นประจำ หรือจะทำ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ ยิ่งทำบ่อยก็จะยิ่งเห็นผลไว นี่ค่ะ เมื่อเราทาจนทั่วผิวหน้าแล้ว ก็ให้เราพอกทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างหน้าออกให้สะอาด เมื่อเราทำอย่างต่อเนื่อง ผิวหน้าที่เคยไม่เรียบเนียนเพราะรูขุมขนกว้าง แถมหน้าหมองคล้ำมีจุดด่างดำ ก็จะกลับมาขาวใสเนียนนุ่ม ลดความมันบนใบหน้า รูขุมขนเล็กลงอย่างแน่นอน ลองทำตามดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ